เรากำลังจะไปแคนาดา toronto
โอ้ว้าวว้าวว้าวค่ะ
ว้าวว้าว
ใหญ่กว่าวังตะไคร้ที่เคยเห็นมาตั้งเยอะ
เราโชคดีมากเลยเรากำลังเดินอยู่แล้ว
นี่ดูปลิวอยู่นั่นน่ะ ครับ
snow ตกบางๆเนี่ยตอน่ไปละ
ใช
ไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้วที่หอบคืออะไร
หยอกคืออะไรฮะเดี๋ยว สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น Day 5 ค่ะ เรากำลังจะไปแคนาดา toronto ระหว่างนั่งรอเขาก็เลยเล่นเกม
ปัญหาของการเล่นเกมก็คือ
อยู่นั่นแหละ เพราะเวลา
มักจะมีลายเข้า
พอเราเขาโหลดรูปกันอะเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาในเนี้ยอย่างเงี้ยเด้ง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 อยู่อย่างเงี้ยเวลาที่เราเล่นเกมอ่ะแล้วเขาส่งทีเป็นร้อยรูปอ่ะมันก็เด้งเด้งเด้งเป็นร้อยทีอย่างเงี้ยแล้วพอไม่เล่นก็ไม่โหลดกันนะแล้วพอเราเล่นเมื่อไหร่ก็โหลดเท่านั้นทุกทีเลย
วันนี้ธุรกิจเยอะต้องเช็คโทรศัพท์ทุกวัน
เป็นคนรักงานค่ะ
รับงานครับ
กลัวกลับไปจะตกงาน
แต่ที่ดูเนี่ยที่ดูแอบเห็นเนี่ยไม่ใช่เลยนะไอ้ไลน์นี่ไม่ใช่งานเลย วันนี้เราไปนี่แหละครับ toronto เที่ยวบินที่ UA 3490 ออกตอนเที่ยง 41
ครั้งแรก
ตมมันถามว่ามาครั้งแรกไหมบอกเคยมาเมื่อ 30 ปีที่แล้วครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกไหม <laughs> มีทั้งหมด 8 คนนะนี่ผู้ร่วมเดินทางอยู่ข้างในนี้ 4 ครับ
จ้า
นู่นคันหน้าเรานู่น 4 โต๊ะนี้กินวัวไป 8 ตัว คนนี้กินตีนไก่ไป 1 ฟาร์ม
อร่อย
คืออาหารที่เนี่ยเขาเป็นบุฟเฟ่ต์ไงเขากดจนสะบัดเลยอะแต่ตอนเนี้ยพอเริ่มอิ่มว่า
แต่บุฟเฟ่จริงเปล่าไม่รู้นะพี่หน่อยเขาหลอกเปล่าวะ
บอกเราก็ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
ตอนนี้ก็ได้ห้องพักที่ไนแองการาแล้วค่ะ ห้องพักเราอยู่เชอราตันฟอร์วิวแล้วก็เป็นห้องที่เห็นวิวไนแองการาทุกห้องที่เราพักด้วย ซึ่งพอดีมาถึงมืดแล้วค่ะ ได้หรือเปล่า นี่ไง นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ วิวไนแองการาแล้ว นี่นอนห้องนี้ห้องใหญ่มาก และเป็นห้องที่สามารถเปิด connect เปิดติดกันกับห้องพี่ไก่ได้ด้วยพี่ไก่นี่
ค่ะ
พี่ไก่เปิดอันนี้ มันให้เปิดอ่ะพี่ แล้วพี่ยืนสิไปดู ยิ่งชัดเข้าไปอีก
ว้าวว้าวว้าวดูตรงนี้ดูตรงนี้เลยดูสิ
สวยไหมอ่ะ ใช่สวยมากๆว่า
แต่ก่อนเนี้ยนะคะที่มาในแองการามาถ่ายละครสองเรื่อง
อือหือ
เรื่องตุ๊กตาเริงระบำ
อืม
กับเหมือนคนละฟากฟ้า
อืม
ในแองการายังไม่มีสีแบบนี้นะคะเขาเพิ่งมาทำค่ะ
โอ้ยนี่ สวยมาก
ทำให้เกิดความรู้สึกมันอลังการขึ้นในกลางคืน
อืม
ไม่งั้นเราจะกลางคืนเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะมันจะมืด
นี่นี่เราเห็น
โอ้ว้าวว้าวว้าวค่ะ
ว้าวว้าวพยายามจุด
เตาผิง
ผิเตาผิงใช่ไหม ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ลงมาเดินข้างล่างแล้ว เพราะว่ามันเป็นเมืองที่มันยังเป็นแสงสีอยู่นะ แล้วเขาก็ชวนกันว่าเขาจะเดินไปที่
ที่ไหน
น้ำตกไนแองการา
ฮะ
หรือไปไหนเนี่ย คือเดินไม่รู้ทิศกันเลยนะตอนนี้ อากาศเย็นฉละ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะเดินไปไหนกัน อันนี้จะเดินไปไหนกันคะ
เราจะเดินไปน้ำตกไหมคะ
โอ้ โห ไนแองการาหน้าเย็นไปหมดแล้ว
พรุ่งนี้เราจะมาดูว่าเรือเขาให้แล่นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันหนาวแล้วมันใกล้จะเป็นน้ำแข็งเขาก็จะไม่เปิดให้แล่นไป แต่ถ้าแล่นไปมันก็จะเหมือนแบบแล่นเรือเนี้ยไปใกล้ๆน้ำตกเพื่อ ไปให้ใกล้ที่สุดให้เราได้สนุกได้เปียกกัน
กลางวันน่าจะสวย
โอ้ยเห็นไนแองการาตอนกลางคืนแล้วล่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเป็นไงคะ
ครั้งแรกเลยประทับใจมากเลยค่ะสวยมากเลยไฟเปลี่ยนสีตลอดเวลาเลยแล้ววันนี้คนก็ไม่เยอะมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูตอนกลางวันด้วยว่าเป็นยังไง
นี่ครั้งแรกในชีวิตเป็นไงคะ
ใหญ่กว่าน้ำตกเหวสุวัตอีกอ่ะ
<laughs> บ้า
ใหญ่กว่าวังตะไคร้ที่เคยเห็นมาตั้งเยอะ
นี่ บ้า
เข้ากับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอ่ะ
<laughs> เขาก็ทำสวยงามแล้วนะ <laughs> อารมณ์เวกัสมาก นี่แดคูราเข้าบ้านผีไหม กาแฟทิมมาลุง ของแคนาดาเขาต้องเป็นกาแฟทิมนะ
2 ทุ่มแล้ว
คือ ไม่ไหวคืออ๋อไม่กินกาแฟแล้ว
แต่ว่าอาจจะเข้าไปหน่อยเพราะว่าหนาว
หลังจากที่มานอนแล้วนะ ก็เป็นวันแรกที่อยู่แคนาดา ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างไนแองการาฟอลส์น้ำตกไนแองการาที่ตั้งใจมามากๆ สวยมากๆยามกลางวัน กลางคืนก็ไปอีกแบบหนึ่ง แต่ชอบกลางวันมาก เพราะมันจะเห็นสายน้ำที่แรงมากของสีขาวๆ แล้วก็ต้นไม้ที่มีใบไม้เป็นสีประปรายนิดหน่อย วันนี้เราก็เลยนอนกันสบายๆ เมื่อคืนเราก็เลยนอนเปิดหน้าต่างทั้งคืนเลย เพื่อจะรอวิวนี้ วิวกลางวันที่ ได้เห็นไนแองการาไปไหนกันคะเนี่ย
ก็จะไปหาอาหารเช้ากินไง ก็จะไปหาอาหารเช้ากิน
ต้องมีพลังไหนดูที่ดูรูปก่อนดูรูปนี่เมื่อกี้เขาออกไปถ่าย
นี่เห็นไหม
อุ้ยสวยไม่รู้จะลงไปถ่ายได้อย่างนี้หรือเปล่าเขา
กว่าตี 4 จริงๆไม่ได้นอนตั้งแต่ตี 3ตี 4แล้วนอนดู น้ำตกเมื่อไหร่มันจะเห็นนาที
ตื่นเต้นน้ำตกค่ะ
ตื่นเต้นน้ำตก
เป้าหมายของกลุ่มคืออาหารเช้าเป็นฮอทดอกเป็นเบอร์เกอร์เป็นฮอทดอกเดี๋ยวพี่ไก่จะลงมาพร้อมๆกัน
หาจะกินอาหารเช้า ก็ครับ แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายด้วย
เราไปหาที่ถ่ายรูปกันก่อนโอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงเรือ เพื่อจะเข้าไปดูไอ้นี่น้ำตกใกล้ๆเลยนะ นี่เรือจะออกทุก 15 นาที เราซื้อเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวเราคงจะเปียกละงั้นก็ถ่ายกันตอนที่ยังไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่เขาบอกว่าเราโชคดีตรงที่วันนี้คนไม่เยอะ
แล้วแดดดีด้วย นี่ไง zipline เห็นป่ะ
ใช่เนี่ยแหละเนี่ยแหละ zipline อยากเล่นไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะ เรือเขาออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเรือแบบนั้นบ้าง เนื่องจากว่าเราซื้อตั๋วล่องเรือแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาล่องเลย จริงๆก็คือประมาณเตรียมเปียกมา เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปียกแน่ๆเลยอ่ะ ก็ต้องยอมแหละ ไม่งั้นก็จะไม่มีกิจกรรมเล่น นี่เรากำลังจะลงลิฟต์เพื่อไปล่องเรือ ตอนแรกนึกว่าถ้าเดินก็
พอดีอะเรือมา
นี่เรากำลังจะลงลิฟต์
อันนี้ ช่องอะไรนะ อารมณ์ดี
นี่เรากำลังจะไป
อารมณ์ดีเนี่ยเปิดกล้องเมื่ออารมณ์ดี
เล่นน้ำตก
แต่ว่าช่วงนี้ลมไม่ค่อยดี
อารมณ์ไม่ค่อยดี
ไม่แน่ใจด้วยว่ากล้องเราจะสามารถถ่ายได้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวโดนน้ำแล้วมันจะ กลัวมันน็อกไปแล้ว
คนนี้กลัวผมครับคนนี้กลัวผมเจ้าของช่องอารมณ์ดีก็กลัวผม วันนี้เรา
จำกันได้ไหมอะ
ตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนและข้างบนเนี่ยเปียกน้ำแน่นอน
ใช่เรามาเพื่อเปียกค่ะ
ดูดิ เดี๋ยวจะไปโน่นครับ
คนนี้ใครเป็นใครจำไม่ได้แล้วคนเนี้ยเขาชื่อพลังธรรมใช่ป่ะ
เราจะเข้าไปในเมฆหมอกของสายน้ำแล้ว
ครับ
ดูดิ ใหญ่มาก
ดูนี่สูงมากเลยอ่ะ
เราจะถ่ายให้ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
เพราะเราไม่กันน้ำ
เก็บที่สุดในชีวิตเหมือนกัน
มาแล้วเปียกหมดแล้ว อ้าวอยู่เข้าปากเลย
เป็นไงคะขึ้นจากเรือแล้วระดับความเปียกเป็นยังไง
นิดนิดหน่อยหน่อย
นิดหน่อย
หน่อยหัวจดเท้าเลย
<laughs> น้ำเข้าไปในรองเท้าหมดทุกคนเท้าแฉะกางเกงแฉะหมดเลย
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
ตอนนี้เราไม่ได้เป็น room tour นะเราเป็น shopping tour ไม่เอาไม่เอากระเป๋าไม่เอาเอารองเท้าก็ยังมีอีกนะบ้านนี้ของเยอะจริงๆนี่อันนี้เป็นชั้นล่างนะคะ
เก็บของ
เป็นชั้นเก็บของอะไรเนี่ยเรนองโอ้โหชาเขียวอุ้ยน้ำยงน้ำยาเต็มไปหมดเลยจ้านี่ดู
อย่าเปิดในตู้ด้วยนะ
แชมพูคนนัดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
นี่ เปิดในตู้นี่นะ
ในตู้น่าจะเยอะอยู่แหละอะไรเนี่ย
ซื้อเยอะอย่างนี้
นี่คอลลาเจน
คอลลาเจนกระปุกใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
อู้เนี่ยไปใช้หน่อยสินี่
คืออะไรมันใหญ่ไป
ไฟมัน
ใช้ไฟได้
ขนยังไงก่อน
พี่หน่อยพอแล้วค่ะหยุด
พอแล้วค่ะพอหยุดหยุดหยุดน้ำหนักกลับบ้านไม่ได้อะไรอ่ะไม่เอาของสายการบินฉันเชื่อว่าไอ้กล้วยกลับบ้านเนี่ยน้ำหนักเกิน
น้ำหนักเกิน ไม่ได้ซื้อของเองเลยนะ
สองพี่หน่อยนี่แหละ
ของ พี่หน่อย
เอามาชุดนอนมาชุดไหนๆจะให้แล้วเอาหนูเอาไม่เอาละไปแล้วนะไปละ
นอนบนเครื่องดีนะ
ไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้วที่หอบคืออะไร
ที่หอบคืออะไรเดี๋ยว
นี่ไม่ได้หอบแค่นี้นะตรงนู้นมีกล่องใหญ่
ไปให้ผัว
ฮะ
เลยอ่ะ
ไปทางนี้ให้ผัว
ที่หอบคืออะไร
ชุดนอนผัวทั้งนั้นเลยเนี่ยมาหอบให้ผัว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงไปแล้วไปแล้วไม่เอาไม่เอาโอ้โห
แต่ว่าเขายังไม่เลิก
หอบเต็มตัวเลย
เขายังไม่เลิก
<laughs>
เช้าวันใหม่ค่ะเราตื่นมา กินครัวซองอร่อยมากแล้วก็มีพนักงานล้างจานนี่ทำหน้าที่ประจำนะเป็นคนชอบเป็นน้องเล็กต้องล้างจาน
หน้าที่ที่ชอบ เป็นงานที่มีความสุขที่สุดคือการล้างจาน
นี่ชอบมากนี่บ้านนี้เขามีทั้งกล้วยอร่อยมาก
วันนี้เราลักลอบคนเข้ามา
แรงงานเถื่อนผิดกฎหมายค่ะ
ผ่านพ้นตำรวจตม.
ผ่านตม.
เข้ามาได้ครับ
ได้แล้วค่ะ
วันนี้เราจะนั่งรถไฟกันเข้า toronto พี่ต้อยเป็นคนหัวหน้าทัวร์พาเรานั่งรถไฟวันนี้ แต่ว่าเราจะมี ticket
อันนี้คือ
นี่ตั๋วจะเป็นอย่างนี้นะคะ
5 คน
ค่ะเดี๋ยวเราจะไป 9:49
รถไฟเขามี2ชั้นแต่ว่าถ้าคุยมากให้นั่งชั้นล่าง
รถไฟ นี่
ถ้าไม่คุยอยากจะหลับให้ขึ้นชั้นบน
นี่รถไฟมาทางนู้น2ชั้น มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม เป่าผมมาปะคะเมื่อเช้า
ทำทุกอย่างแต่ไม่เหลือสักอย่าง
คือกำลังจะไปไหน
ไปไหนกันนะ
<laughs>
ตามเขาไป
นี่เราถึงแล้วค่ะ เราถึงที่ toronto แล้ว toronto เขาเรียกยูเนียนนะ
ในเมือง
เป็นตัวอยู่กลางเมือง น่าจะเป็นอยู่กลางเมืองเลย ตื่นเต้นเวลาที่มันแห้งๆหมอกๆเองไม่ได้
ตื่นเต้นสุดเวลาเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต
เออจริงเราเป็นพวกเข้าชอบเข้าซูเปอร์
ขนมเพ
ไม่สงสัยเลยว่าทำไมคนที่นี่ตัวใหญ่ เพราะแบบของกินมันชิ้นใหญ่
เออ มันแค่อยากกินแบบชิปขนมแบบถุงเล็กๆอ่ะมันไม่มีอะมีแต่ถุงใหญ่ๆที่เนี่ย
จริง ขนมที่เนี่ย
ใช่ที่นี่ใหญ่มากค่ะที่นี่ค่ะ
ค่ะ
confirm
แต่ตอนนี้พี่หน่อยกำลังจะพาเราไปกินข้าวอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น โดนแกล้งค่ะ คือเนื่องจากว่าที่เนี่ยเราก็บอกให้ระวังเรื่องกระเป๋ากันอยู่แล้ว แล้วช่วงที่ปูถ่ายรูปอ่ะ ปูเอากระเป๋ามาไว้ที่ก้น แล้ว ปากกระเป๋ามันก็เปิด เราก็เลยซ้อมให้ดูว่ามันขโมยง่ายมากโดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่
มันก็เลยเป็นการฝึกไว้
นี่ขนาดเราไม่ใช่มืออาชีพนะ
ใช่ เราโชคดีมากเลยเรากำลังเดิน
นี่ดูปลิวอยู่นั่นน่ะ
ครับ
เดินอยู่แล้วสโนว์ตกบางๆเนี่ยตอนนี้
ใช่
ตอนนี้มันเหมือน snow มันจะตกบางๆแล้วครับ โอ้นู่นเราจะเห็น snow
ทำไมดูท่าเหนื่อยคะ กินข้าวอิ่มเหรอ
อิ่มมากเลย
เราไปกินอาหารจีนมาเป็นติ่มซำ
ติ่มซำตอนก่อนที่นี่หนาวมากแล้วมีฝนตกเลยมีหิมะโปรยๆด้วย วันนี้เราก็เลยต้องหลบเข้ามาเดินในห้าง
ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนพฤศจิกา
ใช่
กำลังใกล้คริสต์มาสเขาก็เริ่มตกแต่งกันแล้ว
โน่น
นี่มีต้นคริสต์มาสแล้ว
ยังไม่มีเพลงเปิดนะ
ร้องเองเลยแล้วกันร้องสิ
We wish you the Merry Christmas We wish
<laughs> ร้านสะดวกซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อของอะไรเลย ซื้อแต่ลอตเตอรี่นี่แหละ มาลุ้นว่าจะได้อยู่ยาวไหมเพราะว่าลอตเตอรี่เขาจะตรวจภายใน2 วัน 3 วันแล้วแต่
นี่เขาให้เลือกคนละใบ
โอเค เก็บไว้นะ ขอให้ได้ ขอให้ได้ ขอให้เฮงขอให้รวย ถ้าถูกแล้วทำไง ไม่รู้จักละ ถ้าถูกซ้อมละอาร์ตอาร์ตไม่รู้จักซ้อม ถูกปั๊บไม่รู้ได้ลอตเตอรี่มาแล้วต้องทำไงอ่ะ
ป้าย DNA
<laughs> จะได้
ป้าย DNA ก่อน
อะไรนะแสดงความเป็นเจ้าของ ปัญหาตอนที่มาที่นี่ของเราก็คือ ถ้าเราบอกว่าเราอยากกินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพี่หน่อยที่ดูแลเราที่เรามานอนบ้านพี่หน่อยเนี่ย ก็จะกว้านซื้อแบบบ้าระห่ำให้เรา
คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนนี้
ช่วยกันสั่งแบบไม่ได้คิดเลยว่าจะกินได้หรือไม่ได้
คนนี้บอกว่าไม่สั่งแต่ว่าใครสั่งต้องรับผิดชอบแต่กูช่วยอย่างเดียว
กูช่วยอย่างเดียว
ไหนเนี่ยดูดิ
นี่สั่งนี่นี่นี่และนี่
นี่คือนี่ชีสเค้กที่แท้ๆจริงมันจะต้องเป็น
อ๋อนี่
ต้องเป็นอย่างนี้แล้วจะหนักแน่นแต่อันเนี้ยไม่เคยกิน
อย่างนี้
hazelnut cheesecake ก็เลยลองสั่งไปดู
นี่เหรอ
ส่วนใหญ่อาหารที่นี่นะ ถ้าสังเกตให้ดูตามเมนูเนี่ย เขาจะบอกแคลอรี่ของจานนั้นๆ หรือน้ำนั้นๆ
ไม่เคยกินไอติมมาในชีวิตหรือไง
A few moments later.
เมื่อกี้บอกว่าไม่หมด ไงล่ะ
ไม่เหลือ
ไงล่ะสั่งเพิ่มไปติมมีของสครูปเป็นไงครับพี่เห็นแล้วกินแล้วปลื้มไหมครับ
ดีใจโอ้ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากเลย
ดูซิว่ามือถืออันนี้จะทำให้เห็นชัดไหม ขอดูหน่อยว่ามือถือนี้สามารถทำให้เห็นไหม <laughs> เห็นอะไร
ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> พี่ไก่เคยลงที่นี่กี่ครั้งแล้วคะ
ลงที่นี่ครั้งนี้ครั้งที่3อารมณ์ไม่เหมือนกันเลยนะ
หรอ อันนี้ก็โอเคนะ มันมีแดดไง เออสวย